สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ มาพบปะกันยามมื้อแลง มึงดูเสื้อผ้าเปื้อนมกหลอกแมกแหลกอยู่ ทาแป้งให้น้องพุทโธ <laughs> อาบน้ำพุทโธเพิ่งเสร็จค่ะ ก็เลยมายืนเว้าเลขหวยลาวของพ่อเซียนเฮียวเนาะ มื้อคืนเพิ่นว่าเลขเพิ่นแตก 72 ว่าซั่นค่ะ ซ้อเขียวก็บ่ได้ไปถ่ายคลิป ลาวก็บ่ได้โทรมาเนาะ DNA ก็ไม่เห็น ก็ขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ซ้อเขียวก็ได้บอกกับพ่อเซียนเฮียวแล้วล่ะว่าถ้าได้เลขได้หยังมาก็คือฟ้าวโทรมาเลย เดี๋ยวซ้อเขียวจะลงให้ บางทีซ้อเขียวก็บ่มีเวลาไป ระยะทาง 70-80 โล พี่น้อง ให้ซ้อเขียวแล่นไป ไปกลับ 100 กว่าโลเด้ ไปหาพ่อเซียนเฮียวนี่พี่น้องคะ ไม่ใช่ว่าใกล้ๆ นะ จะวิ่งไปเอาแต่ละคลิปนี่นะคะ พี่น้องคะ ก็เลยกลายเป็นว่าขอร้องให้พ่อเพิ่นนั่นโทรมาหาเนี่ย ถ้าลางเทื่อซ้อโทรไปเพิ่นก็บ่ว่าง ลางเทื่อซ้อโทรไปสายก็บ่ติดจังซี้ คือลาวสะดวกให้ลาวโทรมาโลดจังซี้นะคะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ ซ้อเขียวก็เลยอยากให้เป็นการเร่งด่วนนะ ต่างคนต่างฟ้าวนำกันจังซี้นะคะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ สำหรับเลขหวยลาวของพ่อเซียนเฮียวเนาะ มื้อนี้ก็เป็นงวดของวันที่ 16 กุมภานะคะ หวยลาวนะคะ 67 บ่แน่เด้ งวดนี้อาจจะแตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ถืกทั้งไทยทั้งลาวเลยนะเรานะ <laughs> เป็นมื้อเดียวกันพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นอีหยังมันสิมากวบเจาะหมอเจาะปานนั่น มื้อเดียวกันบัดนี้แหม ทั้งไทยทั้งลาวลุ้นคักลุ้นแน่ อันงวดก่อนว่าอันออกอันใส่วันพฤหัส แม่นว่าเลขลาวออกวันพุธ วันพฤหัสมาลุ้นเลขใหญ่อีก โอ้ย เกือบใจสิหลุดสิขาดตายพี่น้องเอ้ย ตั้งหลักบ่ทัน <laughs> นี่แฮ่งสิตั้งหลักบ่ทันคักบัดนี้ ทั้งสิเอาหวยลาว ทั้งสิเอาหวยอันไทยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องค่ะ ซ้อเขียวให้เป็นกำลังใจให้ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะ <laughs> พี่น้องเอฟซีก็ขอเป็นกำลังใจให้ซ้อเขียวคือกัน <laughs> ซ้อเขียวก็จักสิว่าจังใดเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ มายืนเว้าอยู่หลังบ้านก็ส่องไปเฮียนเพิ่นเนาะ ตรงนี้มันมีแสงแน่ค่ะ ซ้อเขียวก็เลยต้องมายืนอยู่นี่เนาะ บ่ว่ากัน ถึงจะวิวเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพแปะสวยๆ งามๆ ให้อยู่นี่ <laughs> ค่ะ เอา ก็บ่เป็นหยัง ยืนอยู่นี่มันแสงมันสว่างค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ซ้อเขียวเฮ็ดงานมื้อนี้ทั้งวันเลยอยู่บ้าน แบตก็จนสิเบิด ชาร์จนำอยู่ก็สิบ่ทันเนาะ ค่ะ ยังตามเซียนบ่ทันเบิดอยู่นี่ค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ มื้ออื่นเช้า ซ้อเขียวจะไปตามเซียนให้แต่เช้าอีกอยู่เนาะ สำหรับจะโค้งจะสรุปทุกสำนักก็สิเป็นมื้ออื่นเช้านี่แหละพี่น้อง ก่อนออกจากบ้านเนาะ ซ้อเขียวจะลงสรุปทุกสำนักให้นะคะ ค่ะ ถ้าลงได้มื้อแลงก็จะลงอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นการ ใส่คลิปยาวเติบค่ะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะเว้าให้กับพี่น้องเอฟซีฟังดอก บ่เห็นหน้าซ้อเขียวก็บ่เป็นหยังดอก ได้ยินแต่เสียงก็ได้เนาะ คลิปสรุปค่ะ ค่ะ บ่ได้ว่ากันเนาะ ค่ะ เลขนี่มันมีผิดมีถูก มีพลาดกันได้นะคะ มีเอฟซีบอกมาท่านหนึ่งว่าถ้าเลขพ่อบ่เข้าฮอดสามงวดแล้ว หรือว่าจั่งใดก็ควรเปลี่ยนสูตรเด้อพ่อว่าซั่น ให้พ่อเปลี่ยนสูตรใหม่ว่าซั่น ขอบคุณนะคะ สำหรับคำแนะนำนะคะ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ ค่ะ อันมีเอฟซีผู้หนึ่งอยู่เด้ทักมา สวัสดีครับซ้อเขียวว่าซั่น อันซ้อเขียวมักเด็กน้อยบ่ครับ พะนะว่า จักแม่นผู้ใดพี่น้องเอ้ย อันเบอร์โทรก็มีอยู่เด้อ คันสิคอมเมนต์มาจั่งซั่นน่ะ โทรมาเป็นการส่วนตัวก็ได้ <laughs> ซ้อเขียวบ่รู้จักจักผู้ใดเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ การคอมเมนต์มาก็ได้ ก็บ่ได้ว่ากันเนาะ ค่ะ ซ้อเขียวมักเด็กน้อยบ่ครับ บัดนี้แหม ห่วย มาจั่งซี้ก็อยากแปลอยู่ดีเนาะ คอมเมนต์ก็ได้ จักสิว่าไปจั่งใดเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ดีแล้วแหละ รักต่างวัยได้หมดแหละค่ะพี่น้อง ไม่ได้ว่ากันนะคะ รักแบบพี่น้องนะคะ ฮักแบบพี่น้อง ฮักแบบเอฟซีกับแอดมินจั่งซี้นะ แฟนคลับนะคะ <laughs> ซ้อเขียวดีใจค่ะ ที่มีพี่น้องเอฟซีมาทักมาทายกันแบบนั้น กะบ่เป็นหยัง กะถือว่าคุยกันธรรมดาค่ะ ทักมาแล้วก็ไม่เห็นตอบมาอีกเลยนะ <laughs> ซ้อเขียวก็บ่ได้คอมเมนต์ กดแต่ไลค์ให้เนาะ กดถูกใจแล้วก็รูปหัวใจไปให้เฉยๆ ค่ะ เบอร์โทรมีค่ะ คันผู้ใดสิโทรมาก็โทรมาเลย ไลน์ก็เข้าได้ค่ะ ตามเบอร์โทรเนาะ ค่ะ ซ้อเขียวไม่ได้ว่ากัน ซ้อเขียวเปิดใจรับทุกคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนกับซ้อเขียวนะคะ เอฟซีคือหัวใจสำคัญของซ้อเขียวนะคะ คือกำลังใจที่ให้เบ่งบานและมีพลังงานทางจิตใจนะคะ ให้มีกำลังใจต่อสู้มาเท่าทุกวันนี้นะคะ เงินยูทูบก็บ่ทันได้ได้ดอกพี่น้อง ก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะ เพิ่นก็ว่าจะให้สิ้นเดือนนี้แหละ จักสิแม่นบ่แม่นเนาะ ค่ะ ซ้อเขียวก็จักสิว่าจั่งใด ก็อยากไปตอบบุญแทนคุณ คุณครูบาอาจารย์อยู่ดอก คุณที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮายืนอยู่จุดนี้ได้ แล้วก็มีช่องเป็นของตัวเอง คืออาจารย์บุญพารวยนะคะ เพิ่นให้กำลังแรงใจ แล้วก็เปิดช่องให้ซ้อเขียวนะคะ ซ้อเขียวก็เอิ้นเพิ่นว่าครูบาอาจารย์เนาะ ค่ะ ที่เฮ็ดให้เฮาได้มีโอกาสนี้ค่ะ ครูบาอาจารย์เพิ่นนี่ใจดีนะคะ อาจารย์บุญพารวยเพิ่นดีค่ะ เมียเพิ่นก็ใจดี มีน้ำใจกันสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ แต่ว่าการที่มีน้ำใจก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะพี่น้อง เงินทองหาง่าย น้ำใจหายากค่ะ ค่ะ ก็เป็นอาจารย์ที่ดีดอก มีหยังก็ปรึกษาเว้านำดีๆ ค่ะ อาจารย์ ตอนนี้เพิ่นกำลังยุ่งกำลังยากกับอันการเฮ็ดเวทีเพิ่นค่ะ เพิ่นจะไปเปิดงานนั่นอยู่ไอ้วัดพระนาไฮเนาะค่ะ เปิดตั้งเวทีเฮ็ดจัดงานอยู่พระนาไฮค่ะ เพิ่นลงทุนเฮ็ดหลาย โอ้ ใหญ่ค่ะ อลังการเนาะ สำหรับของอาจารย์บุญพารวยเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดแล้ว ก็เริ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ มองไปอยู่นี่ใกล้ๆ ข้างกันกับบ้านซ้อเขียวนี่ล่ะ งานเพิ่นก็อยู่บ่ไกลกันเนาะค่ะ สำหรับเลขพ่อเซียนเฮียวหวยลาวมื้อนี้ก็งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็มั่นใจอยู่เด้ว่าซั่น มั่นใจคักแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ แล้วก็เลขไทยลาวนี่บ่ธรรมดา ฝันพร้อมคือเก่า เลขไทยลาวก็ได้เนาะ เดี๋ยวจังใดจังค่อยไปติดตามหวยไทยลาว เพราะว่าเฮาจบกันคลิปนี้แล้ว หวยไทยลาวก็สิตามลงไปเนาะ สำหรับของพ่อเซียนเฮียวค่ะ พ่อเซียนเฮียวนี่ได้โทรกันอย่างเร่งด่วนเลยเด้พี่น้องค่ะ ช่วงนี้จวดจาดคุยกัน เวลาไปก็บ่ควบเจาะหมอเจาะกันเนาะ ค่ะ ก็เลยกลายเป็นต้องโทรคุยกันทางสายโทรศัพท์นะคะ ทุกวันนี้โลกโซเชียลมันมาให้เราใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ค่ะ นำพาความสะดวกสบายให้เฮา เฮาก็เดินไปตามโลกโซเชียลนะคะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีอยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ทางใดก็ซ่าง เหมือนชาวบ้านบ้านเดียวกัน เหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ รักกันผูกพันกันไว้นะคะ มีหยังก็เว้ากันตรงๆ คุยกันเฮฮาม่วนซื่นค่ะ ผู้ใดก็เหงาก็เศร้าดอก คันเลขบ่ถืกเนาะ บ่ว่าไผล่ะ แต่ซ้อเขียวก็แฮงเศร้า เศร้ากว่าหมู่อีก ให้เลขก็อยากให้พี่น้องถืกเลขค่ะเด้ เนาะ ค่ะ จั่งว่าซ้อเขียวอยากลงหลายๆ เซียนให้กับพี่น้องเบิ่ง จะได้พิจารณาเบิ่งนะคะ พิจารณาเบิ่งโตเลขว่าเซียนใดเข้า ผู้ใดเป็นจั่งใดเนาะ แล้วก็จะได้ตัวใดมักหั้นนะ ค่ะ คือตัวใดมักจั่งซี้นะ จัดไปจั่งซี้เนาะ พี่น้องคะ ค่ะ สำหรับวิ่งนี่ คิดว่าบ่พลาดดอกนะคะ แต่ว่าพ่อเซียนเฮียวนี่มีโตให้ลองเบิ่งเด้ บ่ให้ซื้อเด้ แต่ว่าเอาไว้เป็นองค์ประกอบไว้ถ้าเบิ่งว่าซั่น ว่ามันสิเข้าบ่ว่าซั่น มันมีอยู่ <laughs> เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไปสรุปไปเบิ่งเด้อ ว่ามันเข้าตัวใดค่ะ มีตัวใดแน่ว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวเราไปติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อเซียนเฮียวสำหรับหวยลาวงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์กันได้เลยจ้า ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวเซียนเฮียวนะคะ พ่อเซียนเฮียวเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมางวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ สองตัวจับคู่ให้ 57 56 47 46 37 36 นะคะ เน้นไปที่ 46 และ 37 วิ่งรูดเลย 6 และ 7 นะคะ ส่วนตัวข้างล่างนี่ 12 13 23 23 22 33 32 นี่เป็นตัวเลขให้เบิ่งพิจารณาไว้ซื่อๆ บ่ต้องซื้อว่าซั่น เอาไปเปรียบเทียบเบิ่งดูว่าซั่นว่ามันสิออกบ่ว่าซั่น ตัวที่เพิ่นมั่นใจก็มั่นใจอยู่เทิงๆ พู้นล่ะพี่น้อง 57 56 47 46 37 36 วิ่ง 6 รูด 6 รูด 7 เลยนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ช่วงซ้อเขียวเว้าอยู่นี่พยายามแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ แล้วก็ตัวข้างล่าง 12 13 นี่นะ 12 13 23 22 33 32 เป็นตัวเลขให้เปรียบเทียบเล่นไว้ดูนะคะ บ่ได้ให้ซื้อเด้อ แต่ว่าใครอยากซื้อก็ซื้อโลดพี่น้องเอฟซีคะ มักกะจัดเนาะ ไม่มีใครว่าอะไรนะคะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อเซียนเฮียวก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ซ้อเขียวก็ขอสวัสดีอำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ